สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันพุธ วันพุธวันที่แปด เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้น เอ่อ เข้าสู่โหมดการทำงาน เรียกว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คิดว่า ช่วงครึ่งวันก็เหลือเพียงครึ่งวันของวันนี้ ทุกท่านก็คงจะได้สร้างสรรค์ผลงาน เพราะว่าได้หยุดชาร์จแบตเตอรี่กันมาถึง สี่ วันแล้วนั่นเอง นะครับผม สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะขออนุญาตนำพาท่านมาชม มาทัศนศึกษา ของดีของวิเศษสมบัติทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ที่ เรียกว่ากราบได้สนิทใจ และวัตถุมงคลอันเป็นสมบัติทิพย์ของท่านนั้นเป็นที่แสวงหาของลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยม ทั้งชาวไทยทั้งประเทศ แล้วก็ พี่น้องชาวพุทธชาวต่างประเทศก็พากันแสวงหาเช่นกันนะครับผม วัต วัตถุมงคลของท่านหลวงพ่อหลวงปู่ที่เป็นสมบัติทิพย์ที่จะ นำพาท่านมาชมในขณะนี้ก็คือวัตถุมงคลของท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่ขาวอนารโย แห่งวัดถ้ำกองเพล จังหวัดอุดรธานีนั่นเอง ปัจจุบันนี้จังหวัดอุดรธานีก็ เปลี่ยน นะครับ ที่วัดถ้ำกองเพลนี่แหละครับ ขึ้นอยู่กับจังหวัดใหม่ไปแล้ว คือจังหวัด อำนาจเจริญนั่นเอง นะครับผม ถ้าเอ่ยนามของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวอนาลโยแล้วก็คิดว่าทุกๆท่านก็คงจะถึงบางอ้อกันได้ดีพอสมควร โดยเฉพาะ คนที่อายุกลางคนขึ้นไปแล้วนั่นเองนะครับผม เพราะว่า บุญญาบารมีก็ดี นะครับผม จริยวัตรของท่าน แล้วก็โดยความที่เป็นพระป่าพระกรรมฐาน ลูกศิษย์สายท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ก็ เรียกว่ามีชื่อเสียง หอมศีลหอมธรรม ฟุ้งกระจายไปทั่วประเทศนั่นเอง สำหรับท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวอนาลโยนี้ นามเดิมของท่านชื่อแบบ คนไทยรุ่นเก่าๆนะครับผมชื่อคำเดียว พยางค์เดียวก็คือคำว่าขาวนั่นเอง นามสกุลดั้งเดิม โคระถา นะครับผม ท่านถือกำเนิดเกิดกายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคม ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นู่นล่ะครับ ซึ่งท่านเกิดตรงกับวันอาทิตย์ปีชวดนั่นเอง ท่านเกิดที่บ้าน ปอชะเนง ตำบลหนองแก้ว นะครับผม แล้วก็ ถ้าปัจจุบันนี้ก็คืออำเภออำนาจเจริญ อำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้เป็นของเดิมนะครับผม เป็นของเดิม ซึ่งปัจจุบันนี้ ก็ขึ้นกับ ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเอง นะครับผม โยมบิดาของท่านนั้น ชื่อพั่วโครถา โยมมารดาของท่านนั้นมีนามว่ารอด โครถานะครับผม ท่านมีพี่น้อง ร่วมท้องเดียวกันทั้งหมดเจ็ดท่านด้วยกัน โดยที่ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวนี้เป็นบุตรคนที่สี่นั่นเอง แล้วก็โดยปกติแล้วพี่น้องชาวชนบทของเราไม่ว่าจะภาคไหนก็แล้วแต่ จะมีอาชีพหลักก็คือการทำนา ด้านการเกษตรนะครับ ครั้น เมื่อ เอ่ออายุของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวได้ยี่สิบปี นะครับผม อายุได้ยี่สิบปี ก็ช่วงในปีพศสองพันสี่ร้อย ห้าสิบสองท่านก็ได้ แต่งงานมีครอบครัวแล้วครับ แต่งงานมีครอบครัวจนกระทั่ง มีลูกด้วยกันทั้งหมดสามคนด้วยกัน ถือว่าท่านใช้ชีวิตคู่มาถึงสิบเอ็ดปี จนกระทั่งการเวลาผ่านมา ท่านก็ได้ หย่าร้างเลิกร้างกันไป นะครับผม เมื่อได้หย่าร้างเลิกร้างกันไปแล้วท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวนี้ ด้วยที่มีจิตใจฝักใฝ่ด้านด้านพระศาสนา นะครับผมเพราะว่าเห็นมองว่า ร่มโพของพระศาสนานี้ จะนำความร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็เป็นทางพ้นทุกข์อย่างแท้จริงดังนั้น นะครับท่านจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนา นะครับผม บวชเป็นพระเลย นะครับ ท่านได้ อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่สองเดือนพฤษภาคมปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ก็เป็นช่วงรัชสมัย รัชเกล้ารัชกาลที่หกนั่นเอง นะครับ ท่านบวชที่วัดโพสีซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือวัด บ่อชะเนงนั่นเอง บ้านบ่อชะเนงตำบลหนองแก้วอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญในยุคปัจจุบันนี้นั่นเอง เรียกว่าท่านบวชสังกัดคณะมหานิกายโดยมีท่านพระครู พุทธิศักดิ์เจ้าคณะอำเภออำนาจเจริญเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับผม เมื่อบวชเป็นพระแล้ว ท่านก็อยู่จำพรรษาที่วัดโพสีนี่แหละครับอยู่ถึงหกพรรษาด้วยกัน ครั้นการเวลาเมื่อผ่านไปหกพรรษาแล้วท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวก็เกิดความศรัทธาในปฏิปทาของ พระอาจารย์ใหญ่คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นเองยุคนั้นสมัยนั้น นามของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเรียกว่าหอมหวนทวนลมหอมศีลหอนหอมธรรม นะครับผม ดังนั้นท่านเจ้าคุณหลวงปู่ขาวจึงได้ ญัตติกรรมเป็นพระธรรมยุต นิกายอีกครั้งหนึ่ง ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ซึ่งขณะนั้น ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวได้มีอายุได้สามสิบเจ็ดปี นะครับผม ท่าน ญัตติกรรมเป็นธรรมยุตที่พัทธสีมาของวัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานีโดยมีท่านเจ้าประคุณ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโทล่ะครับ เป็นประธานใน พิธี นะครับผมแล้วก็มีท่านเจ้าคุณธรรมเจดีจูมพันธุโล ในครั้งดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระ ชิโนวาทธำรงเป็นพระอุปัชฌาย์ นะครับผม ก็เรียกว่าพระเถระเถระผู้ใหญ่พระป่าทั้งนั้นเลย นะครับ หลังจากได้ ยติกรรมเป็นคณะธรรมยุตเรียบร้อยแล้ว ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเป็นเวลาถึงแปดปี นะครับผม จากนั้นท่านก็ได้ แปดปีนี้ก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยแล้วครับท่านฝึกหัดปฏิบัติตน โดยตลอด จนกระทั่ง ได้ ออกเดินธุดงคกรรมฐานตามท่าน พระอาจารย์ใหญ่คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ยแหละครับผม ไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ต่างๆนะครับเรียกว่าสมบุกสมบันในยุคโบราณนั้นป่าดงดิบแทบทั้งนั้นสัตว์ร้ายก็ชุกชุม ภูตผีปีศาจไข้ป่าทั้งหลายก็ชุกชุมเรียกว่า ท่านไปแทบทุกภาคของประเทศ เรานั่นเอง ในห่วงที่ท่าน ช่วงใช้ชีวิตเดินธุดงคกรรมฐานตามป่าเขาลำเนาไพรกับท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นนั้น ก็มีสหธรรมิกที่ร่วมออกธุดงค์ด้วยกัน อยู่หลายรูปนะครับผมเช่นท่าน หลวงปู่ฟั่นอาจารโรเนี่ยแหละครับผมท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แหวนสุจินโนเนี่ยแหละครับ ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมแล้วก็ท่านหลวงปู่ชอบฐานสโมอย่างนี้แหละครับผม เรียกว่าออกธุดงค์ร่วมกัน เป็นเวลาอยู่หลายปีนะครับผม เรียกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังสร้างบารมี ซึ่งก็อยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรนั่นเอง นะครับผม เรียกว่าท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวนี้มีประสบการณ์เกี่ยวกับสัตว์ป่า ทั้งหลายมากมายโดยเฉพาะเรื่องของช้างนะครับผม ท่านรู้สึกจะมีประวัติเกี่ยวพันกับ ช้างมากมาย นะครับ ซึ่ง การเวลาต่อมาความที่ท่านเกี่ยวพันกับพวกสัตว์ป่าทั้งหลายนี้แหละครับ ทำให้บางเวลานั้นท่านนึกถึง สัตว์อะไร สัตว์สิ่งนั้นก็จะ มาตามความรำลึกนึกถึงของท่านเสมอเช่น ท่านนึกถึงช้างว่าเอ๊ช้างเนี่ยหายไปไหนนานแล้วไม่ผ่านเจอเจอกันเลย นั่นแหละครับพอตกเวลายามค่ำคืนดึกๆท่านเจริญสมาธิภาวนาอยู่ในกลดของท่านนี้ ปรากฏว่าช้างนี่ก็จะมาจริงๆนะครับผมเดินตรงมายังที่ท่านปักกลดอยู่แล้วครับผม เหมือนกับว่ามาแสดงตนว่ายังอยู่ให้ท่านทราบว่าเขาช้างเนี่ยมาหา นะครับผม แล้วก็ยังอยู่ เมื่อสบเวลาสมควรแล้วช้างก็จะกลับเข้า ป่าดงดิบลึกในป่าต่อไปหรือบางทีบางครั้งท่านนึกถึงเสือนี่แหละครับ ปรากฏว่า ถึงตอนเอ่อ กลางคืนเนี่ยแหละครับเสือก็จะมาเพ่นพ่านอยู่บริเวณที่ท่าน ปักกลด พักอยู่นั่นเอง นะครับผม มาแสดงตนว่าเขายังอยู่แล้วก็จะปลีกหลีกหนีออกไปนั่นเองนะครับ ช่วงที่ท่านอยู่ป่าเขาลำเนาไพรนั้นเมื่อเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยท่านเจ้าคุณหลวงปู่ขาวอนาลโยนี้ ท่านจะใช้ธรรมโอสถ นะครับผมโดยการใช้พลังจิตของท่านนี่แหละครับ เรียกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ระงับทุกขเวทนา หลายครั้งต่อหลายหน นะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนท่านได้เคยเล่าถึงท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวอนาลโย เอาไว้ว่าปฏิปทานะครับหลวงปู่ขาวนี้ ได้บรรลุธรรมชั้นสูงสุด ในราวช่วงพรรษาที่ สิบหก สิบเจ็ด นั่นแหละครับผม ซึ่ง ท่านบรรลุธรรมสถานที่ที่มีชื่อว่า โล่งขอดแห่งอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง นะครับผม ซึ่งท่านเจ้าพระคุณหลวงตาท่านได้จดจารึก เขียนเล่าไว้ว่า เย็นวันหนึ่ง เมื่อท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวปัดกวาดเสร็จ หลวงปู่ขาวออกจากที่พักไปสรงน้ำ ก็ได้เห็นข้าวในไร่ของบรรดาชาวเขาทั้งหลายเนี่ยแหละครับกำลังสุกเหลืองอร่ามสวยงาม นะครับ ท่านก็เกิดปัญหาขึ้นในใจของท่านขึ้นมาในขณะนั้นว่าเอ๊ะข้าวเนี่ยมันงอกขึ้นมาเพราะมีอะไรเป็นเชื้อ พาให้เกิด นะครับผม เพราะอะไรเป็นเชื้อพาให้เกิด ดังนั้นท่านก็หยุดคิดอยู่มันต้องมีเหตุ นะครับมีอะไรเป็นเชื้ออยู่ภายในใจเราก็เช่นกัน ที่พาให้เกิดตายอยู่อย่างไม่หยุดหย่อนก็ต้องมีเชื้ออยู่ภายใน เช่นเดียวกับเมล็ดข้าวนี่แหละครับผม เพราะฉะนั้น ถ้าเชื้อเกิดนี้ไม่ถูกทำลาย นะครับไปจากใจให้หมดสิ้น ก็จะต้อง ทำให้มีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างไม่หยุดหย่อนนั่นเอง นะครับผม เพราะฉะนั้นอะไรละเป็นเชื้อ ของใจ ทำให้ คนเราต้องมาเวียนว่ายตายเกิด นะครับท่านก็สรุปลงว่า ก็คือกิเลสอวิชชาตัณหาอุปทานนี่เอง นะครับ ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อขาวก็คิดทบทวนไปมาเนี่ยแหละครับท่านผู้ที่มีจิตใจเป็นธรรมมองอะไรก็เป็นธรรมไปหมดนะครับ แม้แต่ใบไม้ร่วงลงมาก็มองเป็นธรรมคือ ความอนิจอนิจจังนั่นเองอันนี้ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวท่านดู ข้าวนะครับสุก เหลืองอลามนั้น ก็น้อมเข้ามาสู่ใจท่าน นะครับผมจึงได้ รู้ว่าอวิชชา นะครับเป็นต้นเหตุนั่นเองท่านได้พิจารณาย้อนหน้าย้อนหลัง เรียกว่าอนุโลมปฏิโลม ด้วยความสนใจอยากรู้ตัวจริงของอวิชชานั่นเอง นะครับ ท่านพิจารณาตั้งแต่หัวค่ำจนดึกแล้วครับผมไม่ลดละในการพิจารณาระหว่างอวิชชากับใจจนกระทั่งสว่างนั่นแหละครับ จึงได้ตัดสินใจกันลงได้ด้วยปัญญา อวิชชานี่ขาดกระเด็นออกจากใจของท่านพระคุณหลวงปู่ขาวไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลย นะครับผม การพิจารณาข้าวก็เช่นกันก็มายุติที่ข้าวสุกนั่นเอง ข้าวสุกนี้ ก็เป็นความหมายว่า เมื่อข้าวสุกแล้วก็ไม่สามารถจะไปเกิดใหม่ได้อีกแล้วนั่นเอง หมดการงอก อีกต่อไปนั่นเอง การพิจารณาจิตก็มาหยุดกันที่อวิชชาดับกลายเป็นจิตสุข ขึ้นมาเช่นเดียวกับข้าวสุกนั่นเอง จิต หมดการก่อกำเนิดเกิดภพต่างๆ อย่างประจักษ์แจ้งใจนะครับผม นี่แหละครับท่านบรรลุธรรมด้วยการพิจารณานี่แหละครับพรรษาที่สิบหก สิบเจ็ดท่านเจ้าคุณหลวงตามหาบัวท่านเคย เล่าไว้ในปฏิปทา พระธุดงคกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนี่แหละครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวนั้นท่านในธุดงค์จาริกไปสถานที่ต่างๆตามป่าเขาลำเนาไพรนะครับเรียกว่าเป็นพระกรรมฐานพระป่าสายหลวงปู่มั่นโดยแท้โดยตรง จนในที่สุด นะครับเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ท่านก็มาจำพรรษาอยู่ที่ วัดถ้ำกองเพลอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูนี่แหละครับผม จนกระทั่ง ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวนี้ เรียกว่ามรณภาพนั่นเอง ในช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวผู้พูดเอง ก็เคยได้มีวาสนาได้ไปกราบ สักการะบูชาองค์ท่านที่วัดถ้ำกองเพลเนี่ยแหละครับผม สองครั้ง ครั้งแรกนั้น ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวนั้นอยู่ในห้องปลอดเชื้อคือห้องกระจก นะครับ ท่านพระอาจารย์เพ็งหรือหลวงพ่อบุญเพ็งก็ให้การต้อนรับผู้พูดและก็คณะ ที่ไป แล้วท่านหลวงพ่อเพ็ง ท่านก็แจก วัตถุมงคลก็คือพระ รูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวเนื้อชานหมาก ก็ครึ่งหนึ่งของพระสมเด็จเราเนี่ยแหละครับสีน้ำตาลนั่นแหละครับแม่เสียดาย ก็ช่วงประมาณปีสองต้นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนั่นแหละครับ ได้มาแล้ววาสนาน้อย รักษาไม่ดีไม่ทราบว่าไปเก็บไว้ที่ไหนเพราะว่าย้าย ย้ายบ้านนี่แหละครับ ก็ ไม่ทราบไปอยู่ที่ไหนทุกวันนี้ก็ยังหาไม่เจอก็ยังนึกถึงอยู่นะครับแล้วก็นึกถึงภาพท่านเจ้าคุณหลวงปู่ขาว ท่าน อยู่ในห้องปลอดเชื้อนะครับ แล้วท่านก็มองมาที่ ผู้พูดและคณะของผู้พูด โดยมี ครูบาอาจารย์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อยุทธสารวัดลำคีเป็น เมตตานำผู้พูดและหมู่คณะไปกราบท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบนี่แหละครับ ช่วงเวลาเก้าปีนั้นท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาว นะครับเรียกว่า อาพาธ นะครับแต่ว่าจิตใจของท่านนั้น แจ่มใสรื่นเริง เพราะว่าในตาของท่านนั้น เรียกว่า หูตาก็ไม่ดีหูก็ ตึงนะครับ หินปูนก็จับกระดูก แต่ท่านไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับธาตุขันธ์ของท่านเลย แล้วก็หลวงปู่ขาวท่านจะหลวงคุณหลวงปู่ขาวท่านได้บอกกำหนดอายุไขของตนเองไว้ว่าจะมรณภาพอายุ เก้าสิบหก ปี แล้วก็เป็นจริงดังที่ท่านกล่าวไว้นั่นเอง คือท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาว ละสังขารมรณภาพในวันจันทร์ที่ สิบหก เดือนพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก อายุได้ เก้าสิบห้า ปี หกสิบสี่ พรรษา นะครับผม ก็เรียกว่า สร้างความโศกเศร้าเสียใจแก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ร่มโพล่มไทรพระแท้ นะครับ ท่านได้ละสังขารลงไปแล้ว ในช่วงหลังจากนั้นมาอีกไม่กี่ปี ผู้พูดเองก็ได้มีโอกาสไป นำหมู่คณะไปเอง ไปถวายผ้าป่าที่วัดถ้ำกองเพลนี่แหละครับ แต่ว่า ท่านเจ้าคุณหลวงปู่ขาวนั้นละสังขารไปนานพอสมควรแล้ว แล้วก็ได้พาหมู่คณะนั้นไป รับชมพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาวอนาลโยแล้วครับ ก็คงประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเอง นะครับผม ทิ้งไว้แต่ พระธรรมคำสั่งสอน แล้วก็คุณงามความดีของท่าน นะครับที่ ช่วยจรรโลงพระศาสนา แล้วก็เป็นที่พึ่งของศรัทธาญาติโยม นำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่ใจศรัทธาญาติโยมแล้วก็ประเทศชาติของเรานั่นเอง นะครับนอกจากนั้นท่านก็ยังมีสมบัติทิพย์ คือวัตถุมงคลของท่านนั้นพอสมควร ทุกวันนี้ก็หาได้ ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นัก นะครับเพราะว่าท่านสายพระป่านี้จะไม่ค่อยนิยมสร้างวัตถุมงคลนั่นเอง นะครับผม สำหรับวัตถุมงคลที่จะขออนุญาตนำพาท่านมา ทัศนศึกษานี้ก็เรียกว่าเป็นเหรียญรูปเหมือนท่านเจ้าคุณหลวงปู่ขาวอนาลโย จะเรียกว่ารุ่นท้ายๆของท่านก็ก็ได้ ออกในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเดี๋ยวลงลงกล้องดูพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นแรกของ ท่านหลวงปู่ขาวอนาลโยนั้น ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมก็ขอเมตตาจากท่าน ท่านก็ได้ให้ความเมตตาเหรียญรุ่นแรกของท่านคือปีสองห้าศูนย์เก้านะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้จะเรียกว่าเป็นเหรียญเหรียญรุ่นสุดท้ายหรือรุ่นทิ้งทวนก็ว่าได้ นะครับเพราะว่า กองบัญชาการกองทัพภาคที่สอง ได้สร้างถวาย หลวงปู่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั่นเอง นะครับผมก็เป็นเหรียญชุดยอดนิยม ของท่านเจ้าคุณหลวงปู่ขาว อีกเหรียญหนึ่ง ที่เรียกว่าแกะพิมพ์ได้สวยงามนั่นเองเดี๋ยวลองลงกล้องดูพร้อมๆกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ก็แกะลวดลายได้อ่อนช้อยงดงาม แล้วก็ ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวอนาลโยประดิษฐานอยู่ตรงกลาง ครึ่งองค์ นะครับ ใบหน้าของท่านนั้นจะหันไปทางซ้ายมือขององค์ท่านก็คือขวามือของเรา จะสังเกตเห็นใบหน้าแววตาแล้วก็รอยยิ้ม พิมพ์ใจ แบบเรียกว่า เมตตาสูงนั่นเอง นะครับผม เหรียญรุ่นนี้ สำหรับเหรียญนี้ก็ด้านหลังนี้จะ ผ่านศึกมาพอสมควร แต่ยังไม่ถึงกับโชคโชนนะครับยังพอเห็นรายละเอียดนี่แหละครับเหรียญท่านเจ้าคุณหลวงปู่ขาว ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับผม เป็นพระแท้เป็นพุทธบุตรที่ กราบได้สนิทใจรูปหนึ่ง เรียกว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระป่าของเรานี่เอง นะครับท่านออกธุดงค์ร่วมกับ หลวงปู่ฟั่นอาจารย์โย โดยมีท่าน พระอาจารย์ใหญ่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตแล้วครับเป็นแม่ทัพ นำนำหน้า แล้วก็มีหลวงปู่ขาวอนาลโยหลวงปู่ฟั่น อาจารโลหลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโมหลวงปู่ชอบธนสโมอย่างนี้แหละครับผม ท่านจะ ออกธุดงค์เป็นสหธรรมิกออกธุดงค์ร่วมกันนั่นเอง แล้วแต่ละรูปแต่ละนามแต่ละองค์นี้เรียกว่า สถิตอยู่ในดวงใจพี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับผม เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชา เรียกว่า ได้สนิทใจนั่นเองอันนี้ชมด้านหลังนะครับ ถ้าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักเจอวัตถุมงคลสมบัติทิพย์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวอนาลโยแล้ว ถ้าใช่เลยแล้วก็ราคาไม่สูงนักโปรดนิมนต์เก็บไว้นะครับ เมตตามหานิยมเป็นเลิศ ปกป้องคุ้มครอง ภัยเป็นเลิศนะครับผม ด้านหลังนี้ก็จะมีตราพระธรรมจักรบนพาน นี่แหละครับ ข้างหลังนี้จะถูกใช้ไปบ้าง ตรง ข้างๆพานนี่แหละ ตรงฐานของพานเป็นเลขไทยนะครับ สองห้า และขวามือเราก็ สองศูนย์ นั่นเอง นะครับผม สายพระกรรมฐานสายพระป่าท่านจะออกวัตถุมงคลน้อยนะครับ อันนี้กองทัพภาคที่สองสร้างถวายปี สองห้าสองศูนย์ นะครับผม ออกแบบได้สวยสดงดงามนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผม สำหรับท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจได้กดติดตามให้กำลังใจเข้ามา ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม สำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม คิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์ อิทธิบารมี บุญญาบารมี แห่งท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวอนาลโย แห่งวัดถ้ำกองเพล หากแม้นว่าองค์ท่านทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระรัศมี อำนวยช่วยเหลือทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกๆท่าน ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนยศ ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษ ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ท่านใดที่ประกอบธุรกิจการค้าการขายสิ่งใด ก็ขอได้เมตตาดลจิตดลใจดลบันดาลให้ให้มีประชุมชนทั้งหลาย พากันหลั่งไหลกันเข้ามาสนับสนุนเกื้อกูลเจือจุนตลอดสายด้วยเถิด ศัตรูหมู่มารทั้งหลายภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายอุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้ายหรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลาย ขอจงมาลายหายไปสิ้น จงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเถิด ขอให้สำเร็จผล ขอให้สำเร็จผลขอให้สำเร็จผล ด้วยอำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ขาวอานาลโย แห่งวัดถ้ำกองเพลด้วยเถิด ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ